ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้วัน อังคารนะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อ่าก็ เมื่อวานนี้นะครับ มี ประกาศพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับ ประเทศไทยนะครับ ยุบสภาก่อนที่ สภาจะ มีกำหนดครบอายุใน วัน พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ยุบก่อนที่จะหมดวาระ สัก สองสาม วันนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพื่อ จะให้ มีความ เหตุผลต่างๆนานาไปเราก็ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลนะทางนายกรัฐมนตรีเขาก็ ให้เหตุผลตามที่ทาง ทาง ท่านอาจารย์วิษณุให้ ไว้นะครับ ว่าสภา ปิดสมัยประชุมแล้วก็ไม่มีอะไรก็ยุบสภาเพื่อให้ไปมีการเลือกตั้ง ซึ่งจริงๆไม่ยุบ ต่อให้ไม่มีประกาศยุบ วันอีกไม่กี่วันก็จะหมดครบวาระแล้วเพียงแต่ว่าผลของการปฏิบัติ ไอ้ไม่ใช่แนวทางปฏิบัตินะครับ กรณีที่สภาครบอายุ กับกรณีที่มีประกาศ ยุบสภาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับก็ แตกต่างกันบ้าง เล็กน้อยในเรื่อง กรอบเวลาเรื่อง ระเบียบ เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือการปฏิบัติราชการอันนี้นะครับอันนั้น รวมทั้งอะไร เรื่องการ สังกัดพรรคการเมืองของบรรดานักการเมืองทั้งหลายที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลแหละแต่สุดท้ายก็สภาก็ยุบแล้วนะครับเมื่อวานนี้ในวัน แห่งความสุขสากลนะครับ International Days of Happiness นะครับ ยุบสภา ยี่สิบ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก บันทึกไว้เป็นการ ปิดฉากสภาไทยเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง อย่าง เต็มตัวนะครับเพียงแต่ว่ากำหนดการต่างๆที่ จะมีหลังจากนี้นะครับไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ต้อง ฝ่ายที่ จัดการการเลือกตั้งแหละคณะกรรมการการเลือกตั้งแหละที่จะต้องมา ประชุมหารือนะครับ แล้วก็จะประกาศ ให้ทราบต่อไปเราก็ ในฐานะพลเมืองไทยก็ติดตามหน่อยนะครับเพื่อจะได้ ไปใช้สิทธิ์ในฐานะ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตัวแทนของเราไปทำหน้าที่ในสภาตาม ระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขนะครับก็ ช่วงนี้ก็อากาศ ร้อนนะ รวมทั้ง ฝุ่นเยอะนะครับ ฝนก็ โปรยปลายมา ถือว่าน้อยแหละปีนี้ข่าว พายุฝนฤดูร้อนเนี่ย ปีนี้ถือว่ายัง ยังน้อยอยู่เมื่อ พิจารณาถึงมันค่อนมาทาง ปลายเดือนมีนาคมแล้วนี่นะครับ ก็ติดตามแหละเพราะว่าถ้าไม่มีฝนอากาศแห้งนานๆ มันก็เกิด ความร้อนสะสมเกิด การเผาไหม้ได้ง่ายนะครับทั้ง โดยธรรมชาติทั้งโดยมนุษย์ก็ทำให้เกิดปัญหา หมอกควันอย่างที่ทราบนะครับ ก็หวังว่าฝนจะมาในเร็ววันนะครับ ก็ช่วงนี้ลูกหลานก็ปิดเทอมนะครับ หลายคนหลายท่านที่มีลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงนะครับที่ยังอยู่ในชั้น เรียนอยู่ประถม มัธยมนะครับ ก็อาจจะ ถ้าเด็กเล็กก็ดูแลอย่างเด็กโตก็ดูแลอย่างนะครับ ไอเรามีเด็ก กำลังจะโตเด็กเล็กอ่ะเออว่าเด็กเล็กปสองจะขึ้นปสามเนี่ยนะครับซึ่ง แหมคือถ้าโตกว่านี้เราก็อยากจะให้ไป เสริม ช่วงว่างอ่ะช่วงว่างสองคือสมัยก่อนเราเด็กๆเรา ไม่มีอะไรนะบ้านอย่างนั้นเลยเราก็วิ่งเล่นตามท้องไร่ท้องนาแหละบ้านนอกเด็กบ้านนอกนะครับ <laughs> ก็เล่นกับ เพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ ก็สนุกสนานยิงนกตกปลากันไปตามภาษาชีวิตชนบทบ้านนอกนะครับ แต่ว่าพอเรา มา โยกย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนเมืองเนี่ยมัน ไอ้บรรยากาศอย่างนั้นมันก็ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนฝูงเองก็ ในละแวกใกล้เคียงก็เพราะว่า เขาก็ไม่รู้จักกันอ่ะก็รู้จักกันน้อยว่างั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าเด็กที่เราก็ไปเรียนโรงเรียนในเมืองแหละนะครับอยู่ใน โรงเรียนประจำของ ของ จังหวัดนะครับมันก็ ส่วนใหญ่ก็นะในละแวกใกล้เคียงก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาจาก ที่ต่างๆแหละมันก็พอปิดเทอมก็แยกย้าย <laughs> นะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไป พบปะวิ่งเล่นตามภาษาเด็กในวัยเด็กนั้นก็น่าเสียดายนะว่ากันตามจริงนะครับมัน ชีวิต วัยเด็กมัน มันก็เปลี่ยนไปตามตามยุคสมัยนี้แต่ก็เข้าใจได้นะครับ ก็ต้องหลายท่านก็ แก้ปัญหาด้วยการส่งเข้าไป โรงเรียนโรงเรียนกวดวิชาไปซะเลยนะครับ <laughs> คือคือโรงเรียนโรงเรียนประจำโรงเรียน ตาม หลักสูตรภาคบังคับปิด นะครับก็ส่งไปโรงเรียนกวดวิชาต่อคือไม่ต้องหยุดกันนะครับก็โอเคนั่นก็เป็นทางออกทางหนึ่งนะครับก็ถือว่า แต่ละท่านก็จะมี ความสะดวกแตกต่างกันไปบางท่าน ไม่สะดวกก็หรือท่านมี มีผู้ที่จะดูแลหรือเป็นเพื่อนอยู่ที่บ้านหรือที่ นั่นก็อาจก็ อาจจะไม่จำเป็นหรอกนะครับเพราะว่าในช่วงวัยเด็กๆมันบางทีความความ เข้มข้นที่จะต้อง ไป รับ รู้เอาความรู้ แบบนั้นน่ะมันมันก็มี ก็มีประโยชน์นะแต่ความจำเป็นมันจะน้อยนะครับ เพราะกว่าจะได้ใช้จริงๆมัน มันโอ้ยยาวเหมือนวิ่งมาราธอนน่ะคือปกติเราก็วิ่ง วิ่งอย่างที่เรียน <laughs> การเรียนมันก็เหมือนกับการเพราะว่าที่นั่งมัน อยาก อะไรเขาเรียกว่าอะไร ใครก็มุ่งค่านิยมของสังคมคณะดีๆอาชีพดีๆคนก็โอ้ออกันนะครับอันนี้ก็ปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน เหมือนกับ คือบ้านเรามันไม่ใช่ไม่ได้ มีมาตรฐานทาง อาชีพ ทางสังคมที่ เหมือนกับประเทศที่เขาพัฒนาแล้วคือพูดบ้าน หลายประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยไม่ว่าอาชีพอะไรคุณก็ รายได้ก็แตกต่างกัน บ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายบ้าบอคอแตกแบบบ้านเราว่างั้นแล้วกันนะครับ <laughs> บ้านเรานี่ต้องยอมรับแหละนะครับการศึกษานี่มันทำให้ ทำให้ โอกาสในการ มี ชีวิตที่ดีเนี่ยต้อง การันตีอ่ะพูดง่ายๆแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้การันตีทุกอาชีพนี่คือปัญหาทำยังไงบ้านเราถึงจะ แก้ปัญหาปมนี้ได้อันนี้ต้องช่วยกันคิดแหละนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ คือทุกอาชีพมันมีความสำคัญทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ว่า ในประเทศที่ กำลังพัฒนาด้อยพัฒนาก็ว่าได้ หลายอาชีพก็อาจจะมีดูเหมือนว่าอาจจะได้รับการโปรโมทมากกว่า บางอาชีพอันนี้ก็ มันจะแก้ยังไง <laughs> แล้วนี่แหละมันเป็นรากเหง้าของปัญหา ไปส่งผลไปถึง ลูกหลานที่อยู่ในวัยการศึกษาตั้งแต่เด็กเลยนะครับพ่อแม่ก็เคี่ยวเข็นลูกหลานนะครับเพื่อจะให้ได้เป็น คราวนี้พอเรามี เด็กตัวเล็กๆอยู่ที่บ้านลูกปสองจะส่งไปเรียนก็คิดอยู่นะเราก็คิดอยู่นะปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องคิดมาก <laughs> เพราะมันมีโควิด <laughs> อยู่บ้านมันจะอย่าว่าแต่ไปเรียนช่วง Summer holiday เลยนะช่วงปิดเทอมใหญ่เลยนะเวลาปกติเราก็ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนก็ออนไลน์ใช่ไหมครับผ่านซูมผ่าน ห้องเรียน on demand on อะไรทั้งหลาย on ก็คราวนี้ พอมาปีนี้ อะไร มัน กลับคืนสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ เอาไง หน่อยเราก็ต้องกลับไปทำงาน นะครับ ปิดเทอม ครั้นจะปล่อยให้ลูกอยู่เฉยๆเอ๊ะแต่โอเคช่วงนี้พอมีเวลาอยู่กับลูกอีก ช่วงหนึ่งใหญ่ๆก่อนที่จะเปิดเทอมใหญ่สำหรับเรานะครับตอนนี้ก็รอ ก็ก็เลยได้อยู่กับไอ้ตัวเล็ก ก็เออบางทีก็ หาอะไรก็ทำบ้างนะครับทบทวน ความรู้บ้างนะครับใส่ความบันเทิงบ้าง ไอ้ความบันเทิงจริงๆไม่ต้องใส่นะ <laughs> เพราะเขาถนัดเด็กทุกวันนี้นะครับเขามีช่องทางในการเข้าหาความบันเทิงเยอะแยะไปหมดนะครับมาในอากาศผ่าน สมาร์ทโฟนผ่าน ทีวีออนไลน์ผ่าน แท็บเล็ตใช่ไหมครับโอเคไม่ต้องบอก เราเองก็บางทีก็ต้อง แอบ สอดแทรกความรู้เข้าไปบ้างนะครับให้ ได้ทบทวนบ้างหรือบางทีเป็นเรื่องใหม่ๆที่ มันก็ดีนะมันคือในแง่หนึ่งยุคนี้สมัยนี้มัน โอ้ต้องนึกย้อนกลับไปที่สมัยเรามีลูก ไม่ใช่ ลูกคนแรกเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วอะ ไว้อย่างเงี้ย ถ้า summer เนี่ย ที่สิงสถิตเขาสมัยก่อนมันการเรียนพิเศษการอะไรมันยังไม่รุนแรงขนาดนี้นะไปมุดเขาก็จะไปมุดอยู่ ตามห้องสมุดใช่ไหมครับของประชาชนบ้างนะครับห้องสมุด ของโรงพยาบาลที่แม่เขาทำงานอยู่บ้างก็โอเค ก็ ก็ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนั้นแหละ เราก็ผ่าน โมเมนต์อย่างนั้นมาแล้วนะครับแต่ยุคนี้ ห้องสมุดมัน แหมต้องบอกว่า อาการมัน เหมือนกับร้านหนังสือนั่นแหละนะครับมัน ไม่ ไม่ได้ จะไปโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าผู้คนก็ไม่ได้ ไปสนับสนุนเขาไม่ไปใช้บริการเขาไม่ ไปซื้อไปหาหนังสือและคนไม่อ่านหนังสือทุกวันนี้อ่านแต่อ่านอย่างอื่นอ่านติดตามอย่างอื่นผ่าน ช่องทางอื่นไอ้ที่เป็น paper แบบเนี้ยไม่อ่านแล้ว หรือไม่อ่านก็น้อยมากนะครับ ก็นั่นแหละปัญหาห้องสมุดมันก็ ถูกลดความสำคัญลงลดขนาดลงลดเจ้าหน้าที่ลงลดหนังสือพวกที่จะ นำเข้าซื้อเข้าเป็น daily เป็น weekly เป็น monthly หรือ yearly ก็ ไม่ ไม่มีแล้ว มีน้อยมากนะครับอันนี้ก็น่าใจหายนะครับ จะทำยังไงแต่แต่อ่าในพอเริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดมาได้สัก เกือบสัปดาห์แล้วเนี่ยอาทิตย์เสร็จ สี่ห้าวันแล้วนะครับก็ กำลังคิดอยู่ว่าเออจะไปพาไอ้ตัวเล็กไป ใช้บริการห้องสมุดดูนะครับมีเขาเปิดอยู่นะครับก็ ก็เดี๋ยวจะลองมีโอกาสก็จะลองเข้าไปดูเพื่อจะได้ คือคือคือมัน มันก็มีความรู้อยู่ในนั้นแหละนะครับ จะเป็นความรู้ในภาคแอนะล็อกก็ ก็ก็ต้องได้ฝึกนะครับ บางทีมันก็ต้องหลากหลาย เพื่อจะได้ เพื่อจะได้รู้เออมันมีโลก ใบหนึ่งนะที่อยู่ในนั้น <laughs> นะครับใช่ไหมครับคือเป็นโลกมันยังไม่ถึงอดีตหรอกนะมันมัน มันทุกอย่างมันก็ก็เรียกว่าเป็น เป็นข้อมูลที่ สั่งสมมาเรื่อยๆแหละนะครับมันอันนี้พวกนี้มัน เราก็ต้องพยายาม นอกนั้นก็คงไม่มีอะไรแหละเพราะว่าน่าเห็นใจอยู่ผม คือเรายังไม่อยากให้ลูกไปวิ่งมาราธอนในชั่วโมงนี้นะในในขวบวัยอย่างเงี้ยนะครับว่า แต่เลี้ยงเลี้ยงลูกมันก็เหมือนการทดลองนะ <laughs> ผิดถูกบางทีมันก็บอกยากนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะความพร้อมของแต่ละคนก็เหมือนกันความสะดวกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเราก็คิดเออเอาอะไรพอเหมาะพอดีให้กับลูกแหละถ้ามีโอกาส พาเขาไปดู นู่นนี่เปิดหูเปิดตานะ ก็ ก็ ก็ก็จะดูในรายละเอียด พวกนี้มัน ต้องยอมรับนะว่า บางทีมันก็ไม่ได้นี้ ผมเข้าใจนะหลายบางบางอย่างนี่มันไม่ใช่ความยินยอมพร้อมใจของพ่อแม่ผู้ปกครองหรอกแต่บางทีก็เป็น วิตกกังวลน่ะกลัวกลัวลูก จะไม่ทัน คือคือเห็นเพื่อนๆเขาไปเรียนกันอย่างนั้นนะโอ้เรียนหน้าดำหน้าแดงซึ่งเขาก็ได้ผล <laughs> ก็ต้องยอมรับนะ ไอ้กันจะปล่อยให้ลูกเราวิ่งเล่นนั่ง ดูนกดูปลานั่งเขี่ยสมาร์ทโฟนดูแท็บเล็ต บางทีมันก็นะอันนี้คือปัญหานะเออนะต้องก็ต้องพยายามนะครับ ก็ เนี่ยปัญหาผู้ปกครองนะยุคนี้นะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนก็หลากหลายไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็น เฉพาะเราคนเดียวนะครับลูกคนเดียวสองคนก็ประมาณนึงลูก เยอะก็โอ้ นั่นแหละทำให้คนยุคนี้ถึง มีแนวโน้มที่จะ มีลูกกันน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งคำว่ามีลูกน้อยเนี่ยที่แต่งงานแล้วมีบุตรยากนะครับมีลูกน้อยนะครับพอมีมันก็อย่างที่ทราบนะครับมันเป็น มัน มันกว่าจะโตทุกวันนี้มันมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะมันมี ราคาที่ต้องจ่ายกัน เยอะแยะมากมายซึ่งโอ้โหนับวันก็ยิ่งนะครับผมมาดีลูกคิดแล้วเนี่ย กว่าจะจบเนี่ยกว่าจะเรียนจบมีอาชีพของตัวเองเนี่ย <laughs> ลงทุนมหาศาลยุคนี้นะครับต้อง คือ คนคนมีก็โอเคแหละนะครับแต่คนที่ยัง ยังไม่พร้อมอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับแล้วมัน เหมือนกับ ถูกถูกบีบอะบีบบังคับนะครับเห็นง่ายเห็นใจมาก ไม่รู้จะแก้ยังไงนะครับผู้ใหญ่ ในบ้านเมืองก็ดูเหมือนว่า จะมองไม่เห็นก็ไม่เชิงคือ คือมันมาโดยลำดับ มันไม่รู้ว่าปัญหามันเริ่มตรงไหน แล้วมันมันมาถึงวันนี้มันหมักหมมสะสมกันมาแล้วมันก็คั้นจัดหักดิบแก้ไข ซึ่งทุกคนพอจะรู้นะว่าปัญหามันคืออะไร มันแต่ว่ามันจะแก้ยังไงเนี่ยมันยากนะครับทำยังไงถึงจะให้ลูกหลาน เรียนอย่างมีความสุข เติบโตมาเป็น บุคคลของชาติ บุคลากรของประเทศชาติ ทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความสุขในสังคม ไม่ใช่ คือคือคือ แหมมันความสุขมันบอกยากนะคนละคน แต่ละคนก็เหมือนกัน <laughs> บางทีไอ้คนได้แข่งขัน แล้วมีความสุข โดยเฉพาะคนชนะมันก็จะมีความสุข <laughs> แต่แต่ว่า แหมพูดก็เหมือนบ่นนะวันนี้ อืมมันเราเราเราก็กำลังดู เออยายตัวเล็ก คุยกับแม่ก็อยู่ เอ๊ะ มันถึงเวลาหรือยังที่จะต้องไปเรียนพิเศษไอ้เรียนพิเศษแต่เนี้ยคัตออฟแล้วเราไม่เอาแล้วนะครับ ตั้งใจแล้วมาแต่ถ้าจะเรียนก็จะ พาเรียนพา มั่วกันอยู่ที่บ้านนี่แหละนะครับ เรียนสนุกสนุกที่บ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวป๋าจัดให้นะเออ ส่วน ไอ้เรื่องทักษะอย่างอื่นเดี๋ยวมีโอกาสก็เลยคิดว่า เออ เรียนเรียนอย่างอื่นนะไม่ไม่ไม่ใช่ไปเรียนในในเรื่อง เรื่องวิชาการอะไรนะบางทีอาจจะ ว่ายน้ำไหมอ่าว่ายน้ำก็ได้เรียนอยู่แล้วที่โรงเรียน ดนตรีเออมันเนี่ยเรามานั่งนึก เออหรือจะ หาคอร์สสั้นๆเล็กๆให้เขาไปฝึกอ่านโน้ตอ่ะเออเรียนดนตรีอาจจะเป็น วัยนี้ก็น่าจะพอเริ่มจะนิ้วจะเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะครับอาจจะอ่านออกเขียนได้บ้างแล้วนะครับรู้จักแล้ว โดเรมีฟาซอนลาซีโดนะครับก็ น่าจะน่าจะพอ จดจำได้นะครับเออหรือจะส่งไปเรียนดนตรีนะคิดดูก่อนนะครับเพราะว่า เราก็ต้องไปรับไปส่งแหละใช่ไหมแล้วก็คอร์สเขาก็อ่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปติดตามดูโรงเรียนเพราะ ก็เป็น แหมมัน ไม่ง่ายนะมีลูกตัวนี้นะจริงๆก็ วิตกเกินเหตุว่างั้นแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเออเขาเลสกัน <laughs> ใช่ไหม คือมันพ่อแม่หลายท่านก็แพนิคแหละเออเป็นวิตกกังวลเอาไงวะ นะ อย่าไปคิดมากนะครับเด็กเขาก็ถึงเวลาเขาก็เติบโตแล้วก็เรียนรู้นะครับสำหรับเรานะมาพูดตรงพูดกันอย่างนี้แหละนะครับเรามีลูกมาสองชุดสองรุ่นแล้ว ไปคนโตจบไปแล้วนะครับทำงานไปแล้ว รุ่นนี้ก็ เปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกเพราะยุคสมัยมันต่างกันร่วมยี่สิบปีนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ เอาว่าแค่ไม่เจ็บไม่ไข้ มีความสุขแฮปปี้ ก็ดีใจแล้วนะครับเอาแค่นี้แหละนะครับการเติบโตการสอนก็ ในระยะนี้ก็ ไปตามระบบไปก่อนนะครับเรื่องเรียนพิเศษก็ อย่าพึ่งเลยนะครับเอา ให้มันจำเป็นจริงๆเปิดนู่นแหละจะไปสอบเข้ามหนึ่งนู่นแหละนะครับเอาสักปห้าปหกจะ ไป เข้มบ้างให้ครู ที่เขามีความเชี่ยวชาญฝึกทักษะในการทำข้อสอบไปติวพูดง่ายๆนะบ้างนะหรือบางทีถ้าสมมติว่าโรงเรียนเขาจัดให้ได้แล้วบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ คือบางทีมันก็จำเป็นเหมือนกันนะ คือ เทรนเนอร์มันเล่นกีฬาก็มีเทรนเนอร์ใช่ไหมเล่นกอล์ฟก็ต้องมีโปรมาจับใช่ไหมครับเล่นอะไรก็ต้องมีเทรนเนอร์ทั้งนั้นแหละ การเรียนก็เหมือนกันถ้าจะไปสอบ เมื่อไหร่ถ้าลงสนามแข่งขันมีกฎกติกาแบบนี้ระเบียบแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้บางทีมันก็อาจจะจำเป็นบ้างอยู่เหมือนกัน มันยังหนีไม่พ้นหรอก ถ้านกเว้นเราออกนอกระบบไปเลยนะครับซึ่งมีพ่อแม่ผู้ปกครองหลายท่านนะครับพาลูกหนีออกนอกระบบไปเลย ไปเรียนโฮมสคูลเลยนะครับบ้านเรียนเลยไม่ใช่โรงเรียนนะครับ ก็เขามีความพร้อมก็ ก็ ก็ต้องชื่นชมนะครับในความกล้าหาญนะครับหลายท่านก็ มี ความโชคดีอาจจะมีโรงเรียน วิถีพุทธโรงเรียน ที่ สอนทักษะในการมีชีวิต อันนั้นก็ ก็มี หลายโรงเรียนเหมือนกันที่เราติดตามข่าวมาแต่ว่า เอาล่ะอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แหละในสังคมปกติเรานี่แหละนะครับอย่าขอให้ขอให้เป็นมีเพื่อนมีฝูงพอแล้วนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความสุขแค่นั้นแหละนะครับวิชาชีพเนี่ยก็ไปว่ากันนะครับเราก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ พ่อแม่ผู้ปกครอง <laughs> ความความเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมันก็เป็นห่วง ลูกหลานอย่างนี้แหละนะครับ จะมากจะน้อยก็ สุดแท้แต่ก็ เอาแต่ตามตามสมควรนะครับนึกถึงเห็นเขาแล้วก็นึกต้องนึกถึงเราในวันในอดีตด้วยว่าเรามายังไงนะครับเราเราบางทีไป ใส่ความคาดหวัง ใส่ความ อะไรไว้กับลูกมากจนเกินไป บางทีมัน นะ เอาล่ะ อันนี้ก็ <laughs> พบกันอากาศร้อนๆก็เลยพอดีเห็นยายตัวเล็กมาคุยกำลังฝึกให้ ท่อง ครูครู ครูก็ฝึกให้ท่องแล้วล่ะเราก็มาทบทวนเขาบ้างท่องเดือนท่องวันภาษาอังกฤษบวกเล็บบวกคูณหารเล็กๆน้อยๆอันเนี้ย จะได้ไม่ลืมเผื่อเผื่อ ไม่เรียนซะเลยมันก็นะบางทีมันก็ มันลั่นลามากไปก็ <laughs> มีเข้มงวดกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโอเควันนี้ พบกันตรงนี้แหละนะครับมีเรื่องอะไรดีๆน่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ยินดีที่พบกันนะครับมีสุขทุกคนสวัสดีครับ